ร้านจอมฟิชชิ่งครับวันนี้ผมมีคันมาให้ชมอีกหนึ่งรุ่นครับนี่ครับเป็นคัน IWA Ultra Light ครับ อ่าเพิ่งเข้ามาครับเพราะว่าช่วงนั้นขาดไปหลายเดือนครับนี่ครับเข้ามาแล้วครับนี่ครับ เข้ามาสิบฟุตครับ อ่าเดี๋ยวมาเปิดดูกันข้างในครับ คัน IWA Ultra Light ครับ ที่ร้านมีสิบฟุตครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย นี่ครับ อ่าเดี๋ยวเก็บถุงผ้าก่อน อ่าครับ ตัวนี้สิบฟุตนะครับนี่ครับ IWA Ultra Light ครับตัวนี้ weight อยู่ที่แปดสิบห้าครับ นี่ครับ แล้วก็ไกด์ฟูจิครับตัวนี้ นี่ ไกด์ฟูจิอ่า อ่าเดี๋ยวดูต้นปลายครับ นี่ต้นปลาย รุ่นนี้มีปลายเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดปลายหักปลายแตกปลายอะไรก็สามารถเปลี่ยนปลายได้ครับ นี่มีปลายแยกขายครับตัวนี้ครับ นี่ นี่ครับ นี่ แล้วก็ด้าม เป็นด้ามเคลือบนะครับด้ามเขาเคลือบเรียบร้อยแล้ว นี่ เคลือบมาให้เรียบร้อยครับสวยงามครับนี่ครับ ตัวนี้สิบฟุตครับ ราคาอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทครับไม่รวมส่งนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็สามารถสั่งซื้อได้ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับด้ามก๊อกเคลือบเรียบร้อยครับสวยงามครับ ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับร้านจอมฟิชชิ่งครับ เดี๋ยวผมจะลง อ่าลิงก์ไลน์ไว้ในใต้คลิปนะครับก็ ร้านจอมฟิชชิ่งครับวันนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ